ที่สวนของเรามันเกิดอาการผิดปกติอย่างไรเราถึงมาเจอคู่หูแล้วเรารู้สึกว่ามันถูกใจ
มันเหมือนกับมาทำให้โครงสร้างของทุเรียนแข็งแรงขึ้น
ต้นเป็นอย่างไรครับ
คือป่วยน้ำออกตามต้นเป็นคอดิน
อ๋อไฟท็อปนะครับโรคเน่าคอดิน
ใช่ไฟตับ ใช่
แล้วพวกใบกิ่งก้านสาขาเป็นยังไงครับตอนนั้น
ก็ปล่อยกิ่งปล่อยใบแล้วก็ยืนต้นตาย
ตายไปเยอะไหมครับ
60 กว่าต้น
10 ปีแล้วตาย 60ต้น
คือตายท้องกลมคือมีลูกแล้วก็ตายท้องกลมเลย
ครั้งแรกที่ใช้ไปปุ๊บอะไรที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงกี่วันกี่เดือนไงครับเปลี่ยนแปลง
ก็ในระยะอาทิตย์ก็รู้แล้วนะใบเริ่มเขียวและใช้มาเรื่อยๆแผลที่เคยเป็นเยอะๆก็น้อยลงแล้วผลผลิตลูกสวยทรงสวยหนามเขียวมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็เน่ามันก็น้อยลงผลผลิตก็มากขึ้นเราไว้ลูกได้มากขึ้นเพราะต้นเรามันแข็งแรงขึ้นถ้าไม่เชื่อก็มาดูสวนได้ท้าลองเพราะว่ามันดีจริง
ดีจริง